พี่น้องเอ้ย สิบมื้อที่แล้ว บริเวณนี้ เป็นทุ่งรวงทองนะเห็นบ่พี่น้อง ทุ่งรวงทองที่เหลืองอลามไปด้วย ข้าวสุก เดี๋ยวนี้ สิเป็นทุ่งร้างนางลืมซะแล้วพี่น้องเอ้ยหมดข้าวหมดน้ำแล้วเกี่ยวหมดแล้วพี่น้อง เป็นเออเติดเลย มีแต่ต่อเฟือง บ่เห็นแล้วทุ่งรวงทองปีนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่ทุ่งร้างนางลืม นี่ แนมไปทางใดก็มีแต่ต่อเฟืองแหละพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เข้าสู่บรรยากาศ หน้าแล้งแล้วพี่น้องแล้วกำลังหนาวแล้วพี่น้องใส่กันหนาวเลยเด้อเมืองสกล สองมื้อแล้ว อากาศหนาวแล้วไปชะบาเข้าคอกชะบา กินหมดมือหมดเว้นนี่ห้านี่ก็ได้ กลมปานโอ่งแล้วนะ ป้าเข้าคอกเมื่อ มีไผเอาไปเลี้ยงในบ่เนี่ยนะ ที่แม่นกินคักกินแน่เนี่ย ป้าป้าเข้าคอกป้า กินได้กินดีคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะ ดากจนบ่มี กลมปานองค์มังกรราชบุรีแล้วเนี่ย ป้าป้าเข้าเข้าเข้าแล้ว ลักเลยลักเลยป้า ไปไปไปมาเลยไป เข้าคอกไป ไปลัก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  สองปีแล้วยังบ่ได้น้องอยู่พี่น้องเอ้ยผสมหมดห้าพันแล้ว บ่ติด แล้วงัวอยู่ในคอกนะ ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง